สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ในช่อง YouTube เพื่อนไอทีที่กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามกันอยู่นะครับ แล้วก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น บริการ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus สายด่วนข่าวสารความรู้สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับก็ ไม่ได้มาเจอกัน <coughs> นานพอสมควรนะครับ ก็วันนี้ไม่อยากจะ พูดเยอะเท่าไหร่นะครับเข้าสู่หัวข้อเราก็แล้วกันนะครับตามนั้นเลยนะครับวันนี้จะมาพาใช้เสียง Text to Speech นะครับ พูดถึง Text to Speech นะครับก็คือมีหลายๆ เจ้านะครับที่ทำทั้งฟรีและก็ไม่ฟรี นะครับแต่วันนี้จะมาพา ไปรู้จักกับ Text to Speech ซึ่งเป็นของ อ่าไม่ ไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับเรานะครับเราอยู่กับเขาตลอดเวลานั่นก็คือ Google นะครับแต่เป็น Google Studio นะ เป็น Google Studio เพราะฉะนั้น วันนี้ ใครที่ชอบนะครับ อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำบทความหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามาลองใช้ Google Ai Studio กันดูนะครับว่า เขาจะเป็นอย่างไรนะครับเสียงประทับใจมากน้อยแค่ไหน <coughs> พร้อมแล้วนะครับ ก็ ไปกันเลยนะครับเบื้องต้นนะครับก็ใครที่ เข้าไม่ถูกก็ตามผมมานะครับผมอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอเอา เสียง เอ็น วี ดี เอ นะครับเข้ามาก่อน อาผมใช้ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิป พร้อม Windows Windows สิบเอ็ด นะครับ นะครับเดี๋ยวนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่ะ
Desktop แอดมิน
อ้าวมาแล้วนะครับ ก็
ไฮดีโอแอดมินหนึ่ง box
เออวันนี้จะ มานะครับเข้าสู่ การสาธุเอ้ยสาธิตกันดีกว่านะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Brave Browser หรือ Microsoft Edge หรือ Google Chrome นะครับผมเข้า Brave กันแล้วกัน
Brave สี่เก้า off
อ่า เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็ Enter
แท็บใหม่ Brave Toolbar ที่
แล้วก็ผมจะพาเข้าไปใน Google นะครับอืม
Google Google dot Google dot Google Document
อ่าเข้ามาแล้วนะครับ
Speak
ก็ให้เราพิมพ์คำว่า Google เอ ไอ Studio นะครับ ถ้าเกิดมีไมค์ก็สามารถค้นหาด้วยเสียงได้ แต่ถ้าไม่มีไมค์ก็ตามผมมานะครับ Google G Golf นะครับ
G Expanded
แล้วก็ Double O
O O
G Golf
G
L Lima
L
E Echo
E
แล้วก็เว้นวรรคนะครับ
Space
เอ ไอ นะครับ A Alpha I India
I
แล้วก็เว้นวรรค
Space
Studio นะครับ S Sierra T Tango
T
U Uniform
U
D Delta
D
I India
I
O Oscar
O
อ่านะครับ
Speak
เราก็ได้ Google เอ ไอ Studio Enter เข้าไปเลยครับ
Google เอ ไอ Studio ค้นหาด้วย Google Bing
อ่านะครับ มาแล้วนะครับ
Link
จากนั้นก็กด Ctrl Home ไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศร เอ้ย ไม่ใช่เลื่อนลูกศรดิ กด H Hotel มานะครับ
ตัวกรองและของการของการค้นหาเว็บพร้อม
อ่ะ ก็อ่ากด H Hotel มาอีก
Google เอ ไอ Studio Visit the link
อ่า Google เอ ไอ Studio เขาเป็น Visit Link แสดงว่าผมเคยเข้ามาแล้วนะครับ ให้เอาตัวแรกเลยครับ
ของการ Google เอ ไอ Studio Visit the link
อ่า เข้าไปตรงนี้ครับ
Google เอ ไอ Studio
เมื่อเข้ามาแล้วเขาก็ จะ
Chat Something or Tab to
อ่าอยู่ในหมวดการแชทนั่นเองนะครับ เราให้เรากด Escape ไปอ่าเมื่อกด Escape ออกมานะครับ แล้วก็ Control Home ไป <coughs> เมื่อ Control Home แล้วให้เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Link Google เอ ไอ Studio Home
อ่า Google เอ ไอ Studio Home อาจจะมี background แต่ก็น่าจะฟังรู้เรื่องนะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Blank
อ่า เลื่อนลงมา
Link New Chat
New Chat นะครับ อันนี้ไม่เอา เลื่อนลงมา
Link Live
Live อันนี้ก็ไม่เอา
Link Media
Gen Media ตรงนี้แหละครับที่เราต้องเข้าไปนะครับ เข้าไปตรงที่
Link Live Link Media
Gen Media นะครับ เข้าไปเลยครับ
Media
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้กด Ctrl Home ไปนะครับ แล้วก็กดตัว B Bravo ไปครับ
Expand all Navigation Menu Button
กดไปเรื่อยๆ
Get App Key Button
อ่า ไปอีก
Open Settings Menu Menu Button Collapse Menu
อ่าไปอีก
Google Account จันทร์แก้ว
อ่า อันนี้ชื่อผมไม่เอานะครับ กดไปอีก
Gemini Image Generation Button
อันนี้คือรูปภาพนะครับ Gen Image Generation อันนี้ไม่เอาครับ กด B ไปอีก
Gemini Speech Generation Button
นี่แหละที่เราต้องการนะครับ อ่า หาคำว่า
But button Gemini Speech Generation
อ่า
But button Gemini Speech Generation
Gemini Speech Generation นะครับ ตรงนี้นะครับ Enter เข้าไปเลยครับ ปั้งเข้า ให้
Generate Media
นะครับ จากนั้นให้เรากด Ctrl N ลงมาครับ
Button Run Set
อ่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพื่อความรวดเร็วนะครับ ขออภัยนะครับ วันนี้เพิ่งกินบะหมี่เกี๊ยวมานะครับเผ็ดๆหน่อยนะครับ ก็เลยมีอาการระคายเคืองในหลอดเสียงซะหน่อยนะครับ เมื่อเรา Ctrl N มาแล้วให้เรากด Shift B ย้อนกลับไปนะครับ อ่ากดเลยนะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็กดตัว B Bravo ครับ
Speaker สอง Setting button expanded
อ่ะไปอีก
Speaker หนึ่ง Setting button expanded
อ่ะไปอีก
Expand auto model setting button
ไปอีก
Multi speaker audio button
Multi Speaker Audio อันนี้เป็น ตัวอย่างคือเราจะทำเป็นสองเสียงนะครับ อย่างนายกกับนายคอคุยกันก็ได้นะครับนาย A กับนาย B คุยกันก็ได้ <coughs> ไปไหน คุณจุ๋ม อ่าอ่าส่วนคุณจุ๋มก็จะอาจเอ็ดอาอาจจะเป็นเสียงหนึ่งที่ตอบมาอ๋อกำลังจะไปตลาดอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เราไม่เอานะครับ เราเอาเสียงเดี่ยวๆดีกว่า สำหรับใครที่อยากจะ สร้างเสียงพากย์นะครับ อันนี้ก็เข้าตรงนี้เลยนะครับ แต่วันนี้ไม่แนะนำหมวดนี้นะครับ จะไปแนะนำตรงที่กด Shift B อีกครั้งหนึ่ง
Single speaker audio button
Single Speaker Audio ตรงนี้แหละครับที่อยากแนะนำอันนี้คือเสียงเดี่ยวๆเลยนะครับ Enter เข้าไปได้เลยครับ เมื่อ Enter เข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้เราไปหาบทความ ซึ่งผมมีไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาก่อน
Desktop Admin หนึ่ง Admin File Document Icon With
อ่า อืม
ไทยวงเล็บเปิด Continue
อ่า ผม
English วง
ผม อ่า มีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
สี่หนึ่งพันสาม
อ่า นะครับ ก็ผม Copy ออกมา
Copy
อ่า นะครับ
Document Desktop เจ็ด
ให้เรากด Control Home ไปนะครับ เมื่อเรา Alt Tab มาที่
Off สามหนึ่ง
ไม่ใช่
Generate media
อ่า Generate Media นะครับ อ่า <coughs> ส่วนของเพื่อนๆจะไม่มี off นะครับ เพราะไม่ได้บันทึกหน้าจอนะครับ ก็กด Control Home ไป
But
แล้วก็กดตัว E Echo มา
Read out dramatic fire colon was dark and stormy night edit multi line
อ่า นะครับ ตรงนี้แหละครับ กด Space Bar ไปเลย
Read out dramatic fire colon was dark and stormy night edit multi line blank
จากนั้นก็กดวางไปได้เลยครับ กด Ctrl V ที่เรา Copy มาเมื่อกี้วางเลย
Hat the
ปั๊บเขาให้นะครับ แล้วก็กด Escape ออกมา เมื่อเรากด Escape ออกมาไปรันเลยก็ได้นะ แต่ผมจะไปเลือกเสียงนะครับ วิธีไปเลือกเสียงให้เรากด Ctrl N ลงมาครับ
Off edit button run setting
อ่า แล้วก็เลื่อนลูกศรกลับขึ้นไป
Combo box co open with C R
นี่ครับ อันนี้คือเสียงนะครับ
But combo box co open with C R
ก็กด Enter เข้าไป
C R
เพื่อเลือกนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกเสียง
ฮักเพชารันเพคอเพเซอร์ฟีเออร์เพเซอร์เคิลเล็ดดาเพเซอร์เคิลโอรูเพเซอร์เคิลโอรูโอ Play circle O O play circle play circle คาร์อีซีโอคาร์โอโอ play circle
อ่ะผมเอาอันนี้ก็แล้วกัน
โอ play circle O เฟิร์
อ่านี่ครับ ความจริงทุกเสียงนะครับ อ่านเป็นภาษาไทยได้หมดนะครับ
โอ play circle O เฟิร์
อ่าผมเอาอันนี้ escape ออกมา แล้วก็ลองเลื่อนขึ้นข้างบนดู ไว้เลื่อนเลื่อนขึ้นข้างบน
ซีฮาราเทอร์
อ่า
โมเดลเซตติฟบัตทัฟแพนอโคโมเดลเซตติฟซีฮาราเทอร์บัตทัมติสปีเกอร์ออดิโอ
อ่าก็ก็ถือว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ความจริงเราสามารถไปปรับความช้าเร็วได้ แต่ผมคิดว่าประมาณนี้พอดีแล้วนะครับ กด Ctrl Home ไป กดตัว E Echo
ริดอาวิทดาติ
อ่าจากนั้นก็กดแท็บไปครับ
แคมเฟอร์สตอริยูเจมิทูริยูยูเจมิทูริอันดิเคลเมอร์
อ่ากดแท็บไปอีก ให้เขาบอกว่า
รันบัตทัมรันทำ
run button run prompt นะครับ กด enter เลยครับ ปั้งให้นะครับ เมื่อกด enter เข้าไปแล้วนะครับ ก็ต้องรอเขาสักครู่ เขาใช้เวลาประมาณสัก หนึ่ง นาทีได้นะครับ
ยี่สิบเอ็ดคนสามสิบสี่
ตอนนี้ สามสิบสี่ แต่ไม่รู้ว่ากี่วิแล้วเนาะ <coughs> เมื่อเขารันเสร็จแล้วเขาจะพูดขึ้นมาได้เลยนะครับ เขาจะมีเสียงมาเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเสียงที่ผมไปเลือกนั้นนะครับ เสียงจะดีแค่ไหนนะครับ ต้องลองฟังดูนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเขากำลังรันนะครับ ก็เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เราพูดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าก็ฝนตกด้วยเนาะช่วงนี้ก็อาจจะมีอ่าเสียงนะครับซีดซาดในจมูกบ้างนะครับอ่ะเขาได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็
ณ หมู่บ้านชายป่าอันเงียบสงบ มีชายร่างใหญ่คนหนึ่งชื่อสมศักดิ์ เขามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว ไม่ใช่เพราะความเก่งกาจหรือร่ำรวย แต่เป็นความสามารถในการกินอันน่าทึ่ง สมศักดิ์กินเก่ง
Get Open Google Account Generate Media But Get Code But ทำเคลียร์แชทบัตเล่นสื่อไม่ได้กราฟให้หยุดชั่วคราวบัตเล่น
ชนิดที่ว่าใคร เห็นก็ต้องอ้าปากค้าง ข้าวเป็นหม้อ
อ่านี่ครับ วิธีการไปหยุดก็คือกด Ctrl Home ไปแล้วก็กดตัว B ไปเรื่อยๆ เขาบอกแค่บอกว่าเล่นสื่อไม่ได้หยุดชั่วคราวประมาณนี้นะครับ
Out of Edit กราฟให้ Unavailable บัตเล่น
อ่าถ้าอยากจะเล่นต่อก็ Enter ไป
หยุดชั่วคราว
หม้อ แกงเป็นกะละมัง ผลไม้เป็นตะกร้า เขาจัดการได้เรียบภายในพริบตา ชาวบ้านแซวเขาว่า สมศักดิ์เอ้ย ถ้ามีงานแข่งกินแล้วก็ นายได้แชมป์โลกแน่นอน วันหนึ่ง มีงานเลี้ยงใหญ่ของหมู่บ้าน ทุกคนนำอาหารมารวมกันเต็มโต๊ะ สมศักดิ์ไม่รอช้า จัดการทุกอย่างตรงหน้าอย่างเอร็ดอร่อย จานแล้วจานเล่าหมดไปอย่างรวดเร็ว
เล่น
อ่าประมาณนี้นะครับ ความจริงเขามีเสียงมากกว่านี้นะครับ เสียงผู้หญิงก็มีนะครับ น่ารักนะครับ ผมลองเล่นแล้วนะครับ ก็ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงนะครับ อันนี้เขาก็เลย จับได้เสียงผู้ชายมาก็ก็ถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้เอา ได้แค่นี้เหรอไม่ไม่ยัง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 ไม่จบนะครับ เราจะต้องดาวน์โหลดมาเก็บไว้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะได้ เออ ผมอยากจะได้อันนี้ไป อ่าขึ้นอยู่ใน YouTube นะครับ หรือ ไปแชร์ให้เพื่อนๆฟัง ก็สามารถโหลดเก็บไว้นะครับ เมื่อเราอยู่ตรง ที่
Out of edit กราฟิก unavailable button
อ่าเล่นหรือ
หยุดชั่วคราวเล่น
ไม่ได้กิน
นี่ครับหยุดชั่วคราวเล่นตรงนี้แล้วให้เราเลื่อนลูกศรลงมาครับ จะมีคำว่า
ตัวควบคุมเวลาของเสียงสิบเวลารวมคนสองคนศูนย์สองเวลา
อ่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ เลื่อนมาอีก
Button ปิดเสียงเมนู button เมนูแสดงส่วนควบคุมสื่อเพิ่มเติม
นี่ครับเขาจะบอกว่า
บัตเมนู button เมนูแสดงส่วนควบคุมสื่อเพิ่มเติม
แสดงส่วนควบคุมเพิ่มเติมนะครับ
บัตเมนู button เมนูแสดงส่วนควบคุมสื่อเพิ่มเติม
อ่าแสดงสื่อควบคุมเพิ่มเติม หรือควบคุมสื่อเพิ่มเติม อันนี้แหละนะครับ เรา enter ไปเลยครับ
ดาวน์โหลดสื่อ off สอง
อ่าเขาก็จะมี
แสดงเมนูความเร็วในการเล่นสอง off สอง
นี่ครับจะสามารถเข้าไปปรับความเร็วด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าอ่ะ เสียงประมาณนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็เลื่อนขึ้นกลับไปหาดาวน์โหลดดีกว่า
ดาวน์โหลดสื่อ off สอง
อ่า enter ปังเข้าให้
เป็นสื่อไม่ต้องการบันทึกดาวน์ไฟล์
นะครับ ผมก็ ถ้าเพื่อนๆไม่เขียนเขาจะเป็นดาวน์โหลดเฉยๆนะครับ แต่ผมเขียนว่า
ไทยวงเล็บเปิด selection review
คนกินจุอ้าว
English วงเล็บเปิด United States วงเล็บปิด
แล้วก็ แท็บไปเซฟเลยครับ
U S Set to save but ต้องการบันดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์คน
อ่านะครับ ก็ปิดออกมา
Off สามหนึ่ง
คราวนี้ผมจะไปดู
Desktop High admin หนึ่ง admin ไฟ ดาวน์โหลด i แอปคอมพิวเตอร์เว็บหนึ่ง off
อ่านะครับ ฟังดู
ณ หมู่บ้านชายป่าอันเงียบสงบ มีชายร่างใหญ่คนหนึ่งชื่อสมศักดิ์
off หนึ่งจุดหนึ่ง
เขามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว ไม่ใช่เพราะความเก่งกาจหรือร่ำรวย
นะประมาณนี้นะครับ
Desktop admin off off Stop.
ก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ ไปแล้วนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขไร้เงินทองเอ้ย <laughs> ขออภัยนะครับ มีความสุขร่ำรวยเงินทอง และสุขภาพนะครับอ่านั่นแหละนะครับ สุขใดที่ประเสริฐ พรใดที่ล้ำเลิศให้เกิดแก่ทุกๆท่านนะครับ รวมทั้งผมที่ทำคลิปด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตก ต้องระมัดระวังในการเดินทางนะครับ และช่วงนี้โควิดก็ระบาดก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะครับ ขอให้ทุกๆท่าน ปลอดภัย ทุกย่างก้าวในการใช้ชีวิตนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Stop streaming checkbox.